แม้ว่าตัวเลขจะเหมือนกันนะครับ แต่สมการที่มีวงเล็บกับสมการที่ไม่มีวงเล็บนะครับ เวลาเราแก้สมการเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวนักเรียนลองค่อยๆดูครูแก้สมการทั้งสองสมการนี้นะครับ แล้วดูว่าอ๋อโอเคมันมันมีลำดับการคิดแบบนี้นี่เองนะครับ โอเค สมการแรกก่อนนะครับ เราจะมาแก้สมการนี้โดยการย้ายตัวที่ไกลจากตัวแปรก่อนนะครับ ถ้านักเรียนสังเกตนะ สาม อยู่ตรงนี้นะครับ สอง x แล้วก็บวกหนึ่งเนาะ x คือตัวแปรนะครับ x กับบวกหนึ่งเนี่ยอยู่ในวงเล็บก้อนเดียวกัน เพราะฉะนั้นเขาอยู่ใกล้กันแน่นอนนะครับ สอง ก็อยู่คูณติดกับวงเล็บนี้เลย ก็แสดงว่า สอง ก็อยู่ใกล้กับตัวแปรแน่นอนนะครับ แต่สามเนี้ยโดดเด่นออกมาไกลนะครับ เราจะย้ายตัวที่ไกลจากตัวแปรก่อนนะครับ ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนนะครับ ตัวที่เราไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิม เราจะเขียน โอ้ ลืมปรับขนาด เราจะเขียน สอง แล้วก็คูณกับ x บวกหนึ่งนะครับ ลงมาเหมือนเดิมนะครับ เท่ากับ สิบสาม ลงมาเหมือนเดิม และเราย้ายอะไร อ่ะ เดี๋ยวเขียนเลข สิบสาม ใหม่นิดนึง เราย้าย สาม นะครับ ซึ่งเราละเครื่องหมายบวกไว้ จริงๆมันจะมีเครื่องหมายตรงนี้บวกเนาะ จากบวกอยู่ย้ายมาก็ต้องเป็นลบนะครับ ก็เป็นลบสาม โอเค จากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้ทันไหมครับ คุณครูเอาก้อนนี้ก็คือ สอง คูณกับ x บวกหนึ่ง เขียนลงมาเหมือนเดิม เอา สิบสาม เขียนลงมาเหมือนเดิม และย้าย สาม ที่เป็นบวกมาฝั่งนี้จึงเป็นลบนะครับ สิบสาม ลบสาม ก็ได้ สิบ นะครับ ฝั่งนี้จริงๆนักเรียนบางคนจะแจกแจง สอง เข้าไปก็ได้ หรือ สอง มันทำหน้าที่คูณอยู่จะย้ายมาหารกับ สิบ ก็ได้นะครับ เลือกทำได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ ก็คุณครูเคยทำคลิปที่อธิบายทั้งสองวิธีให้แล้วด้วยนะครับ กรณีวันนี้เราจะลองแจกแจงนะครับ เอาแจกแจงสองเข้าไปในวงเล็บนะครับ แจกแจงสองเข้าไปในวงเล็บ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็สองเข้าไปเจอ x ก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับ สองเข้าไปเจอบวกหนึ่งก็จะกลายเป็น ก็คือสองคูณหนึ่งเนาะ ก็จะกลายเป็นสอง อ่า สองคูณ x กลายเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับ สองคูณหนึ่งก็กลายเป็นสอง โอเค ทันนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ชัดเจนเลย สองกับ x เขียนติดกันนะครับ บวกสองแยกออกมา ก็ย้ายมาเป็นลบเนาะ ตัวที่ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิม สอง เอ็กซ์ ยังไม่ย้ายนะครับ สิบ ยังไม่ย้าย แล้วย้าย บวกสองมาก็เป็นลบสอง ย้ายบวกสองมาก็เป็นลบสองนะครับ สิบ ลบสอง ได้แปดนะครับ และอันนี้เป็น สอง เอ็กซ์ เนาะ สองกับ x เขียนติดกัน คือคูณกันอยู่ ย้ายไปก็เป็นหาร x ก็เลยเท่ากับ แปด นะครับ ที่หารด้วย สอง เพราะฉะนั้น แปด หาร สอง หรือครึ่งของ แปด x เลยเท่ากับ สี่ นั่นเองนะครับ x เลยเท่ากับ สี่ โอเค เราได้คำตอบของ ข้อแรกเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่า x เท่ากับ สี่ เนี่ย เป็นคำตอบที่ถูกต้องจริงไหม นักเรียนก็เอา สี่ ไปแทนใน สมการของเรานะครับ ก็ดูว่าถ้า สี่ อยู่ตรงเนี้ยมันทำให้สมการเป็นจริงหรือเปล่านะครับ สี่นะครับบวกหนึ่งก็ได้ห้าเนาะได้ห้า ห้า สองเนี่ยมันเขียนติดกับวงเล็บอย่างเงี้ยถูกไหมก็แสดงว่าเอาสองไปคูณห้า สองคูณห้าก็ได้สิบนะครับ สิบบวกกับสามก็ได้สิบสามถูกต้องนะครับโอเคแทนค่าแล้วทำให้ สมการ เป็นจริงนะครับก็โอเคถูกต้องเดี๋ยวเรามาคิดอีกฝั่งนึงนะครับข้อนี้ข้อนี้เนี่ยไม่มีวงเล็บง่ายเลยนะครับจริงๆแล้วไม่มีวงเล็บเราแค่พิจารณาว่าเราสามารถ จัดการตัวไหนย้ายไปก่อนได้นะครับข้อนี้จะสังเกตว่ามีสามกับบวกหนึ่งเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกันอยู่แล้วรวมมันก่อนได้เลยครับ สามบวกหนึ่งก็เป็นสี่เนาะเราจะได้บรรทัดถัดมาเนี่ยก็คือ สอง วาย นะครับ บวกสี่เลยแล้วก็เท่ากับสิบสามนะครับเราจะได้ สอง วาย บวกสี่เท่ากับสิบสามเลยเพราะว่าเราเอาสามกับหนึ่งมาบวกกันได้บวกสี่ส่วน สอง วาย เขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นตัวที่ไม่ย้ายยังไม่ย้าย สอง วาย เขียนลงมายังไม่ย้ายสิบสามเขียนลงมาแต่ย้ายตัวไหนล่ะย้ายบวกสี่ย้ายบวกสี่ย้ายมาก็จะเป็นลบสี่ถูกไหมครับย้ายมาก็จะเป็นลบสี่ ตัวหนาเลยนะครับเนี่ย <laughs> สิบสามลบสี่ได้เท่าไหร่ครับ อ่าเก้าละสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามได้เก้าเนาะ ได้เก้านะครับ อ่าได้เก้าแล้วเราก็เขียนว่า สอง วาย เท่ากับเก้า สองกับ y เขียนติดกันคือคูณกันอยู่ย้ายไปก็ต้องเป็นหาร y ก็ได้เท่ากับเศษเก้าส่วนสองนั่นเองนะครับอ่าเป็นตัวเลขที่ไม่ลงตัวเป็นเศษส่วนก็ได้เหมือนกันนะครับเราสามารถได้คำตอบที่เป็นเศษส่วนได้นะครับ ชึบโอเค อ่า เดี๋ยวนะขยับมันนิดนึงได้ไหมเนี่ย สามารถขยับแบบนี้ได้ไหมอ่าได้นะครับ โอเค ได้เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวขยายนิดนึงเราก็สามารถแก้สมการทั้งสองสมการที่ดูเหมือนจะหน้าตาคล้ายกันนะครับแต่พอแก้แล้วได้คำตอบไม่เท่ากันนะครับได้คำตอบไม่เท่ากัน โอเคก็อยากจะให้เป็นอีกคลิปนึงนะครับที่ทำให้นักเรียนได้มีโอกาสทบทวนว่าถ้าเกิดมีวงเล็บนะครับกับไม่มีวงเล็บแม้ตัวเลขทุกตัวเหมือนกันหมดเลยมันจะมีลำดับในการคิดแตกต่างกันแบบนี้นี่เองนะครับโอเคเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ